ชุมชนนี่เป็นชุมชนบางไทรอยบ้านเราทําประมงมานานแล้วทํามาคอนชีวิตแล้วที่นี่ชุมชนบางไทรอยมีคลองดีเยอะบ้านเรามีปลาทูนึ่งหางเรื่องนะจ๊ะกินอร่อยจะหากินยากจ้ะปูมาสดเป็นๆเนื้อหวานๆครับอร่อยถึงใจ สามกิโลวะเนี้สิบโลชุมชนนี้เป็นชุมชนบางใสยย้อยเมื่อก่อนเรียกหมู่บ้านบางควายและต่อมาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบางใสยย้อยตำบลอําอำเภออําจังหวัดเพชรบุรีนะครับชุมชนบางไสย้อยเป็นประมงเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เมื่อก่อนจะมีคนจีนอยู่ต่อไปก็มีชาวบ้านทั้งบ้านท่า เพื่อมหาที่ทําประมงพ่อผมอเป็นขนอพยพมาจากบ้านท่าเหมือนกันผมก็เป็นขนที่นี่แหละครับเป็นมีครอบครัวอยู่ที่นี่2555นอะอุทยานของประเทศเข้ามาช่วยอนุรักษ์ปูม้าก่อนชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเริ่มมีจิตสำนึกไม่ทำลายระบบนิเวศท,ที่นี่แล้วต้นๆนี่แะครับตอนนั้นอุทยานจิรินทร์ก็ให้พันก้าต้นสนมาต้นๆนก็ปลูกมาแล้วสิกว่าปี เป็นปีจากต้นกล้าเล็กๆเ,เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการร่วมกิจกรรมกันเป็นแนวกันคืนนะครับเป็นแนวกันคืนที่สมเด็จพระเทพได้ไดำรัสไว้ให้สร้างไว้ให้ชาวประมงที่นี่ได้พักอาศัยเวลาหลบคลื่นหล,ลบลมมีประโยชน์เยอะมากเลยเกิดม,มาก็เห็นทะเลเลยปัจจุบันทรัพยากรมกันก็ย่อมดีกว่าเมื่อก่อนเหลือจะไม่เยอะก็จะมีประมาณ5-60หลำตอนนี้เพราะว่าสร้างเขื่อนปั๊บรวมรวม200หลำ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปาดูวิถีชีวิตจุมชนนะครับไปดูอะไรก่อนนะวันนี้จะไปดูวิธีการจับปูมาครับเดี๋ยวจะพาไปครับ ถามว่าออกทุกวันไหมทุกวัน,วนแถวเลือนนั้นก็ได้แล้วครับประมาณ500เมตรปีที่แล้วอะ่ะมันเข้าดีมากได้มา3,000ักว่าโลเมื่อก่อนพทษยานสิดินทรอนก,ก็ก็เอาปากการลลังโดมแล้วก็มาทดลองวางที่แถวชุมชนสยอยเพื่อทรัพยากรมันเพิ่มขึ้นผมก็สามารถส่งลูกเรียนจบมีบ้านมีอะไรวันนี้ก็มาจากป่าอุดยมสมบูรณ์ของที่นี่อ่ะรักมากครับบ้านเหาดีที่สุดอะไรจะมาดีจะบ้านเราไม่มี มาดูกันขึ้นสบัดปลาเขาเรียกเอาปลาออกจากรวนเป็นไงปลาอะไรพไิเศษปลาหลังเขียวปลานี้ก็เขาจะเอาไปทําปลาแดดเดียวฝังเงียนด้วยอาหารทะเลส่วนใหญ่ไม่บ้านหรือว่าชาวประมงก็มาขายที่นี่อันนี้เป็นปลาถูน,นึ่งเป็นของชุมชนบาตยอยปลาหนึ่งของชุมชนที่ผานวิธีการนึ่งโดยใช้ฝืนแห้งนะครับฝืนแห้งเป็นฝืนที่เหลือเศษใช้จากในปา่า ปราทูที่นี่ทำมานานหรือยังทำมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นคุณยายครับวิธีทำยังไงเอเอก็จะมีการฟักไส้ครับแล้วก็มาคดใส่เข่งครับใช้ฟืนแห้งที่ป่าที่เป็นไม้แห้งแล้วเลือใช้ครับแล้วก็จะมีจากการก่อสร้างที่ไม่ได้ใช้แล้วรเราก็ไม่ให้ทิ้งก็คือเอามาใช้ตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงในการต้มปลาทูครับ ทั้งญี่ปุ่นก็มีอะไรนะครับก็มีปลาสดจิม้มกินสดๆทางเราก็มีนะครับทางท้องถิ่นเขาจะเรียกบังเงียนคำว่บาบังเงียนเนี่ยมันก็หมายความว่ากินแล้ว,ลวอยากกินอีกกินแล้วต้องกลับมากินอีกสดๆจากสซย,ย,ย้อยอร่อยถึงใจอืม,มอร่อยครับก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือปลาแดดเดียวที่นี่คือปลาหลังเขียวอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันแต่ตอนนี้ทั้งกุทยานก็เอาตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ ซื้อเป็นตู้ต้นแบบอันนี้ทําอะไรกันอยู่เนี่ยวันนี้มาเรียนรู้การตักปลาค่ะมันก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นเห็นไหมไวขึ้นอะไรขึ้นมันก็สะอาดขึ้นเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ตู้ตัวเนี้ยมันสามารถย่นระยะเวลาได้จากหนึ่งวันเหลืออีกแค่ประมาณ4 5นาทีก็จะได้ปลาที่สมบูรณ์แบบเพื่อไปทำอาหารรับประทานได้ ตัวนึงนะครับปูตัวนี้ขนาดนี้จะมีลูกปูอยู่ประมาณ50,000ื่ฟองลูกประมาณตัวแค่นี้ครับตัวเล็กมากนะมองแทบตาเปล่าแทบไม่เห็นชาวบ้านเนี่ยรู้คุณค่าของทรัพยากรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ถ่ายแบบนี้เอาไปไหนเขาจะบอกคำเดียวว่าเอาไปให้ธนาคารเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปปล่อยปูคืนสู่ทะเลเฮ้ hey! หลังจากมีอุทยานมาช่วยแล้วเป็นแปลงในทางอันธรรมาหากินออกไปทะเลก็จับสัดน้ําได้บนบกก็เปลีป่ยนแปลงในทัศนิยภาพที่ดีขึ้นชุมชนสสียี้จะกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศถามว่าผมมีความสุขขนาดไหนอยู่ที่นี่ทุกวันนี้ผมไม่เคยหน้าไม่ยิ้มเลยนะเดินไปก็มีความสุขไปผมรักบ้านเกิดมาตั้งแต่เกิดเลยครับ มาเที่ยวชุมชนบางพยอเยอะๆนะครับมาเที่ยวที่นี่